ตอนนี้ช่างแจ็คก็กำลังนะครับผมทำไดอยู่ครับ
เกี่ยวเลยเนาะ ใคร
ปีแบบเกือบเห็นไหม
เจาะข้างหมดยังเกี่ยว
ช่างแจ็ค
เจาะข้างหมดยัง
ข้างล่างหมดแล้วเหลือข้างล่างสองหน้าอีกนั่นเอง
ช่างแจ็คจะเชื่อมแบบไหนเนาะ
เมื่อกี้จะเก็บตรงนี้ไอ้สามนาข้างบนนี้ให้หมดแล้วก็จะมันไอ้อันนั้นมันต้องไปลงที่ข้างล่างนี่ ลงนู่นล่างสุดนู่น
ฮะ
ไปขึ้นที่ข้างล่างสุดนู่น
เดี๋ยวบะก็เก็บหมดไปเนาะ
ไม่มีแม่ตอนนี้มีแต่แมวสวย
จอบ ไปกี้ไป ขุดลือมันเนี่ย
เดี๋ยวดู
อย่าบดอย่าบด สงสัยรถไม่เห็นรูปเจ้าของนาสวย
นี่ครับ เสี่ยออดเป็นคนแบบนี้แหละครับ เขา
โอ้ยอย่าไปหาลง YouTube นะ
ไม่ไลฟ์สดบ่ไลฟ์สดยูทูบบ่
ไม่ได้ไลฟ์สด
ถึงผมจะเป็นคนอย่างนี้แต่ผมก็มีหัวใจดวงเดียวนะครับ มอบให้ ใคร ฮะ มอบให้ใคร
ให้น้องฝ้าย แล้วก็ สาวอะไรที่อยู่ปราสาทนะครับเสี่ยออดบอกว่างั้น
มือดูเรื่องเอ็กซ์จีติดเดี๋ยวมันเข้ามาดูก็ได้ก็ดูอะ
แล้วก็สาวครูอยู่ที่เขาโอ้ คนนี้เจ้าชู้ครับ
ติด แล้วอีกสามอำเภอไปไหนวะพี่ไม่บอกให้หมด รัตนะ
ในรัตนะเอกแล้วก็
สนม เมือง
อุบลด้วย
บนไม่มี
อุบลไง
ไม่เคยข้ามจังหวัดครับ
ที่เอาเครื่องอัดฟางอ่ะ
ไม่
<laughs> นี่เสี่ยออดเขาเป็นคนสนุกสนานกับผู้หญิงครับ
อะไรครับ
<laughs>
โอ้วัดลีเยอะ
โอ้ พูดคำนี้มาหิวเหล้าเลย
โอ้ยจืดจืดจืด
นี่ครับช่างแจ็ค
จองขาเมื่อกี้เนาะ ได้เลยเมื่อกี้เนาะ
ได้เลย
สปื้ ไม่สปื้หรอกมันช็อตดูดเลยแหละ
จืดเลย
จืดจืดไหม
อ๋อ
ยังงับเต้ปัดเลยพี่เริ่มพี่ไหม
มัน เวมึงเงือบเต้ไปน้องมันโกนต่อ
ไอ้ช็อตแล้วนอนตะบันคนมุย
เมนะสุดยอดหรอ น้ำเชื่อคลังหนู นี่ครับผมอาจารย์แจ็คก็ ทำวิธีเชื่อมเสร็จหมดแล้ว
ตัวอย่าง
ลูกเก่าครับนี่โอ้ ไปตะลุมไหม้หมดเลยดำปิด โอ้ ช่างแจ็คมาบริการถึงที่ครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์ไปได้หมดครับ ช่างแจ็คบอกว่าอย่างนั้นนะให้แต่มีสาวๆให้ <laughs> เนี่ยจานเขียวครับผมจานเขียว
อำเภอนอกเมืองยังมาเลย
เขาบอกว่าเขาโหลครับในบรรดาพี่น้องของเขาเขาว่าเขาโหลสุดเขาว่างั้น
เราเนาะใครสู้ได้
ใครมา
นี่หรอ
213
บ้านนู้นเหรอ
ชื่อพี่อะไรครับผมจำไม่ได้เนี่ย
ไกล
จานแจ็คก็กำลังทดลองนะครับ เรื่องใดนี่ไว้ใจช่างแจ็คครับผมมันประดูทองครับ ส่องหารูอยู่ครับ
หมดเจอแล้วนี่ ฮะ หมดกี่คนแล้วนี่
ยังไม่กิน
เม่นประตู
หมด
พวกนั้นละอี
กิน 20ขวดเอง
ตกลง มันจะเหลืออะไรให้เรา
กิน20ขวดเองช่างแจ็ค
เหลือแค่เฟืองหน้า นอกนั้นใหม่หมดครับ จะเร่ง
แจ็คโนอูนายไปเดิมไม่บันใจรีบ
แจ็คเจริญยนต์
โนอนุฟังบ่ อาบิด รวมเพชรฟังบ่
เต สับเราอะ
ข้างนอกเตะข้างนอก คือกำลังกาบอดี้โนบอดี้ไปเอะโน เหมือนไปเที่ยวน้องกี้ใจก็ได้เองครั้งนี้ เดินพลาคอหนูชีวิตเปลี่ยนเลยไอ้ทุก
พออย่างนะ
พออย่างนะ
เขาให้รถบัสผม ตอนเด็กเราให้
บานปนข้อ
ตีเดินพลาคอ
คิว
เบอร์รถมันบัส เบอร์รถมันบัสรุ่งไงตอนเรา
แบบเราขอฟันเตี้ย ตะกบาลนี่ เดินทางผิด
ผมทำไหม <laughs> ช่างเขียวทะลึ่งเหมือนกันครับนี่
ตั้งที่นี่นะ
จะติดเหลืองช่อง YouTube ผมอะ
จะโดนเขาเบนเลย
เป็นไรใครได้พูดเองพูดเตอ
นี่คือน้ำกระโดด
กำลังเชื่อมหนีบ ตัวเล็กกินข้าวยัง กินข้าวยัง เอ้าทำไมไม่กิน ฮะ ทำไมไม่กินอยู่ อะไรนั่น จิ้งหรีดอะไรไม่เห็น ใช่โบ
บ้านเก็บบ้านกระดาน
ที่นี่บ้านอะไรที่เนี่ย
ติดตามชีวิตอาจารย์แจ็คครับช่างใด กำลังตก
พอค้างในตัวเจ็กรับ
ช่างแจ็คก็มาใช่ครับนี่ โปรเจกต์ใหม่ครับโหลดเลยใช่ไหม อันนี้โหลดดู
เจ๊ดะสองชั้นมาเนี่ย
อ๋อโทษนึกทันโหลดดูดไหม ปรึกษาช่างแจ็คได้ครับ เอ้ย <laughs> เออไอ้นี่ดึงได้ช่างแจ็ค
แล้วก็ไม่บอก
นี่เติมพลัง <laughs> ทีนะช่างแจ็คนี่
อะไรนะ
อายุ
เสือตุ้ยแต่เองสว่างอ่ะ
ตี
พอดี
พอดี
นอนหลับสบายเลย ของคนเล็กอ่ะ มันอร่อยกว่ากินเบียร์บ่หรือยังไง
เยอะ
ฮะ
ถึงเนื้อกว่า
ถึงเนื้อกว่า
ตีเดียวไม่มีค้างแค่ตอนเช้ายัง
แต่มันร้อนท้องอะเนาะ
นะตอนเช้าไม่มีค้างบอก
ตีแม่นตี
ตอนนี้ช่างแจ็คก็ได้ประกอบไดแล้วครับ
พ็อกซี่กับมันอยู่หมู ไปกินได้
สวัสดี
พ็อกซี่
มาเลยอุดร่องอ่ะ
กาวกินหรอกครับ
โอ้อาเซียได้แต่ลาไหม
ช่างแจ็คก็ทำวิธีรัดครับ
อย่างเงี้ยคือทอนงนั่งค่ะพี่จอมเฮ้ยไรเป็นมายปรึ
ไม่ได้นะไม่ได้นะโอ้ ไม่ได้นะ
โอ้ช่างอ้นก็มาเยี่ยมเยือนนะครับผมวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โมกแล้วรถจอตลอดเลย
สวัสดีครับไม่เกี่ยว
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
ไปไหนต่อ
ไปเกี่ยวตัวนั้นอีก
ตรงไหน
10อะไรก็50พอวันนี้มาเยอะ
โอ้ ชิบหายแล้วรถอะไรแรงจัด
โอ้โหเนี่ย ช้างมาจากไหนเนี่ย
มันจากสุพรรณน่ะ
โอ้ ทางมาใกล้เลยเนาะอ้น 3,000 ไร่นี่อ้น 3,000 ไร่
เฮ้ยจะต่างยังไหมเอ้ยนะ
ฮะเอ๊ะ
อ่ะตอนนี้ช่างแจ็คก็ทำการ รัด
ถ่ายยูทูบถ่ายยูทูบ
ไดแล้วครับ
ถ่ายยูทูบสับยอดเหลือ2%
ช่างแจ็ค
นู่น
รับประกันกี่ปีครับนี่
ซ่อมทุกวัน
อ้าวชิบหายแล้ว <laughs> สอง
บางแพง
วัน
บะเจีย
อ่ะตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูที่รถเกี่ยวต่อครับ
บะเจีย
ตอนนี้ช่างแจ๊กก็ประกอบได้แล้วครับ นี่
มันยกปลอก มันยกปลอกสูตรนะ
ไม่เจ๊กันจะบอกว่าตาให้เกี่ยวเท้า
ตอนนี้ช่างแจ๊กก็ประกอบเรียบร้อยแล้วป่ะไปดูกันในรถครับ
อันนี้เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้เราลัดมาทุ่งนาแล้ว โอ้โหมีน้ำอยู่คิดว่าไม่มี
นี่
อะไร
ปลา
<laughs> นี่ครับถ้าเกร้อนแล้ว ตอนนี้ช่างแจ็คก็ได้มุดมาใต้ท้องรถแล้วครับ
ที่ช่างแจ็ค
อ๋อช่างตั้ม
ช่างแจ็คนี่มันน่า
มีคนส่งรูปมาให้ดูว่า
ตอนนี้ก็ช่างตั้มได้ประกอบ
ตามกระแสวิเลยบ่
เข้า
ตาม
แล้ว
กระแสวิเลยบ่
สวี
กำลังประกอบเข้าที่ เห็นอยู่ครับช่างแจ็คครับ ตอนนี้ช่างแจ็คก็ใส่ไดให้ใหม่ครับเพราะว่า ไดค้างครับพี่น้องเกิดจากการไหม้นี่ไดค้าง ซื้อไดมาเปลี่ยนใหม่แล้ว ช่างแจ็คก็
มีที่คนเฟิร์นวิโอบ่
ได้เปลี่ยนสวิตช์กุญแจใหม่แล้วนะ
ตาม รับตัววิ่งเมื่อบ้านนู้นบ้านนี้เวียเลย
กี่เช้ามั้งบ่
คนเฟิร์นอีเฉา
แต่รัฐบันยูโมแต่รัฐบางสไลโทษตุตรอย
ตอนนี้ช่างแจ็คก็ได้มุดใต้ท้องรถแล้ว ใส่ ไดครับ
บ้านมีนโมลังลื่นบอล
เอิดเนาะมุมบัว17เนาะ
โอ้โห โอเคครับตรงเป๊ะครับผม
ตรุกเป๊ะนะเป๊ะปีตรงเนี้ยเลย
<laughs>
สวัสดี
เราข่าวหมดไปหลายคนอยู่นะพี่น้อง <laughs> อย่าไปเสียครับช่างแจ็คมาเองครับนี่ดูมีหม้ออยู่บนหัวด้วย
มองข้าว
กำลังใส่น็อตอยู่ครับ ตัดน็อตครับตอนนี้
ยายเรากลับบ้านไหม
ฮะ
ยายเรากลับบ้านไหม
ไม่รู้ต้องทำเซออนเรา
ว่าทางโอยากอยู่นะ
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เจิง
Subscribe กดกระดิ่งกด ให้นิกกี้ใส่หาด้วยนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
เยอะครับ
ตาจนเจ็บนะฮะ ใส่เลยเหรอ
อ่ะไปดูครับอาจารย์เขียวจะสตาร์ทแล้วครับพี่น้อง ว่าจะยังไงอ่ะ ว่าจะติดหรือยังไงครับผมชมกันครับ
ไปแตกมาครับ
ลุยอยู่
ไม่ยินเลยไม่มาเลย เฮ้ยมา ขึ้นเลยขึ้นเลย นี่ครับผม
เราอยาก
ช่างเขียวจะเปาะชึ่งนะครับมาดูกันว่าใด เรา จะติดหรือไม่ติดครับแต่ผมว่าติดอยู่นะ ชมกันครับ
เออ
เลย
ตัดจะได้บ่
เละ
โอเค โอ้ยติดเรียบร้อย โอเคครับผมพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ <laughs> สวัสดีครับผม